สวัสดีคุณครูและเพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่ค่ะ วันนี้เราจะมาแก้โจทย์ปัญหาระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปร หน้าที่ สามสิบเอ็ด ข้อแรกเลยค่ะ มาดูโจทย์กันค่ะ เขาบอกว่าซื้อข้าวสารหอมมะลิแดง กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท และมะลิพันร้อยห้า กิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท คิดเป็นเงิน ห้าร้อยห้าสิบ บาท เรามากำหนดกันก่อน เราเนี่ยจะให้จำนวนข้าวหอมมะลิแดงเป็น x ค่ะ อ่ะ และจำนวนข้าวหอมมะลิพันร้อยห้าเนี่ยเป็น y ทีนี้เขาเนี่ยโจทย์เขาถามว่าจงหาว่าซื้อข้าวสารมะลิแดงและข้าวสารมะลิพันร้อยห้าเนี่ยมาอย่างกี่กิโลกรัม เราก็มาตั้งสมการกันค่ะ สมการแรกของเรานะคะ เราเนี่ยจะเอาจำนวนข้าวคูณกับกิโลกรัม ก็คือ x คูณ สามสิบห้า บวก y คูณ สี่สิบห้า เท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบ x เนี่ยก็คือจำนวนข้าวหอมมะลิแดง คูณกับ สามสิบห้า ก็คือกิโลกรัมตรงนี้ค่ะ อ่ะ บวก y ก็คือข้าวหอมมะลิพันร้อยห้าที่เราแทนลงไป สี่สิบห้า ก็คือราคากิโลกรัมตรงนี้ อ่ะ เราก็คูณกันเข้าไปก่อน ก็เป็น สามสิบห้า x บวก สี่สิบห้า y เท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบ นี่คือสมการแรกที่เราได้ค่ะ สมการที่สอง เราเนี่ยไปดูโจทย์นะคะ ก็คือ เขาบอกว่าเมื่อนำมาผสมกันแล้ว ขายไปกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ได้เงิน เจ็ดร้อย นี่คือที่มาของสมการที่สองของเราค่ะ มันก็คือ x บวก y คูณ ห้าสิบ เท่ากับ เจ็ดร้อย อ่ะ x บวก y เนี่ย มันคือ มันก็คือข้าวทั้งหมด อ่ะ ข้าวทั้งหมด คูณกับกิโลละนะคะ เราก็เอาคูณกันเข้าไป เป็น ห้าสิบ x บวก ห้าสิบ y เท่ากับ เจ็ดร้อย นี่คือสมการที่สองที่เราได้ ทีนี้โดยโจทย์ปัญหาระบบสมการข้อนี้นะคะ เราเนี่ยจะใช้วิธีกำจัดตัวแปรค่ะ อ่า เราจะใช้วิธีกำจัดตัวแปรเนาะ มาเขียนสมการแรกกับสมการที่สองกันก่อน อ่ะ สมการแรกก็คือ สามสิบห้า x บวก สี่สิบห้า y เท่ากับ ห้ ร้อยห้าสิบ นี่คือสมการแรก สมการที่สองคือ ห้าสิบ x บวก ห้าสิบ y เท่ากับ เจ็ดร้อย นี่คือสมการที่สอง เพื่อนๆเนี่ยสังเกตกันไหมคะว่ามันไม่มีตัวไหนที่เท่ากันเลย โดยเราจะทำให้มันเท่ากันเนี่ยโดยการหาคอรนอกำจัด x เพื่อนๆรู้ไหมนะว่ามันจะไปเท่ากันที่ไหน จะไปเท่ากันที่เท่าไหร่ อ่า มันจะไปเท่ากันที่ สามร้อยห้าสิบ นะคะ ซึ่งสมการแรกเนี่ยเราจะคูณ สิบ ทั้งสมการ อ่ะ คูณ สิบ ทั้งสมการเนาะ ส่วนสมการที่สองเนี่ยเราจะคูณ เจ็ด ทั้งสมการเหมือนกัน พอเราคูณออกมามันก็จะได้ดังนี้ สามสิบห้า x คูณ สิบ ก็จะได้ สามร้อยห้าสิบ x บวก สี่สิบห้า y คูณ สิบ ก็จะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ y สิบ คูณ ห้าร้อยห้าสิบ มันก็จะเป็น ห้าพันห้าร้อย นี่ก็คือสมการที่สามของเรา ต่อไป เจ็ด คูณ ห้าสิบ x ก็จะเป็น สามร้อยห้าสิบ x บวก เจ็ด คูณ ห้าสิบ y ก็จะเป็น สามร้อยห้าสิบ y เท่ากับ สี่ร้อย ขออภัยค่ะ สี่พันเก้าร้อย เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสมการที่สี่ ซึ่งเราจะทำกันเหมือนเดิมเลย เราก็จะเอาสมการที่สามเนี่ยลบสี่ เพื่อนๆรู้กันไหมว่าทำไมเราถึงเอาสมการที่สามลบสี่ อ่ะ ก็เพราะว่า อ่ะ สามร้อยห้าสิบ x กับ สามร้อยห้าสิบ x มันเหมือนกันแล้ว แต่ สามร้อยห้าสิบ x สมการที่สามกับ สามร้อยห้าสิบ x สมการที่สี่เนี่ยมันเป็นบวก เราเลยจะต้องเอาไปลบกัน อันนี้ขออนุญาตข้ามขั้นตอนในการเข้าวงเล็บเนาะ เราขอเขียนแบบถอดวงเล็บเลย ก็จะได้ สามร้อยห้าสิบ x บวก สี่ร้อยห้าสิบ y ลบ สามร้อยห้าสิบ x ลบ สามร้อยห้าสิบ y เท่ากับ ห้าพันห้าร้อย ลบ สี่พันเก้าร้อย ตรงก้อนข้างหลังเนี่ยอย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายทั้งก้อน อย่าลืมนะ อ่ะ ต่อไป ตัวไหนที่เหมือนกันเราตัดทิ้ง นั่นก็คือ สามร้อยห้าสิบ x กับลบ สามร้อยห้าสิบ x ทีนี้มันก็จะเหลือ สี่ร้อยห้าสิบ y ลบ สามร้อยห้าสิบ y เท่ากับ ห้าพันห้าร้อย ลบ สี่ร้อย ขออภัยค่ะ สี่พันเก้าร้อย เหลือเท่าไหร่นะ เหลือ หกร้อย นั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็ทำแบบปกติ ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ y ลบ สามร้อยห้าสิบ y ก็จะเหลือ หนึ่งร้อย y เนาะ ตรงนี้ก็จะเหลือหกร้อยเหมือนเดิม ทีนี้เราอยากให้ y เนี่ยมันเหลือตัวเดียว เราก็ต้องย้าย หนึ่งร้อยเนี่ยไปหาร เพราะว่า ร้อย y เนี่ยมันคูณกันอยู่ y ของเราก็จะเท่ากับ หก นั่นเองค่ะ เราได้ค่า y มาแล้วเนาะ ทีนี้เราเนี่ยจะไปหาค่า x โดยการเอา y ไปแทน ที่สมการ อ่ะ เรามาเลือกสมการกันก่อน เราเนี่ยมีถึงสี่สมการเลย แต่วันนี้เนี่ยเราจะเลือกใช้สมการที่หนึ่งนะคะ มันก็จะเป็น สามสิบห้า x บวก สี่สิบห้า คูณหก มันก็จะเท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบ อ่ะ สามสิบห้า x เราเขียนเหมือนเดิมก่อน สามสิบห้า x อ่ะ สี่สิบห้า คูณหก ก็จะเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ เท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบ ทีเนี้ย สามสิบห้า x เนี่ยเขียนเหมือนเดิม เราเนี่ยจะย้าย สองร้อยเจ็ดสิบ ย้ายไปลบเพราะมันเป็นบวกเนาะ ห้าร้อยห้าสิบ ลบ สองร้อยเจ็ดสิบ สามสิบห้า x เขียนเหมือนเดิม ลบกันก็จะเหลือ สองร้อยแปดสิบ ต้องการให้ x เหลือตัวเดียวแล้ว อ่ะ ย้าย สามสิบห้า ไปหารนั่นเอง เพราะว่ามันคูณกันอยู่ อ่ะ ทีนี้ x ก็จะเหลือเท่าไหร่นะ x เนี่ยก็จะเหลือ แปด ค่ะ อ่ะ เราได้ค่า x ค่า y กันมาแล้วเนาะ แล้วเราไปเขียนดังนั้นกันเลยดีกว่า ดังนั้น จำนวน ข้าวหอมมะลิแดง ซื้อมา อ่ะ เราไปย้อนดูสิ เรากำหนดให้ข้าวหอมมะลิแดงเนี่ยเป็นอะไร เป็น x อ่ะ แล้วเราไปดูค่า x เราได้เท่าไหร่ ค่า x เราได้แปด อ่ะ แสดงว่าจำนวนข้าวหอมมะลิแดงเนี่ยซื้อมา แปด กิโลกรัม และข้าวหอมมะลิพันร้อยห้าเนี่ย เราแทนเป็น y เนาะ ไปดูซิ y เราได้เท่าไหร่ ค่า y อ่ะ ค่า y เราได้หก ก็แสดงว่าซื้อมาเนี่ย หก กิโลกรัม หก กิโลกรัม อ่า ก็จบไปแล้วนะคะกับโจทย์ปัญหาระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรเนาะ ข้อที่หนึ่งหน้าที่สามสิบเอ็ด ถ้ามีผิดพลาดประการใด หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าทักมาถามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ